สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆและสมาชิกทุกๆท่านสำหรับคลิปนี้จะเป็นการสรุป 2 ตัวล่างแนวทางมิติใหม่ นะครับ ก่อนที่เราจะไป คำนวณผมก็มีคำแนะนำนิดนึง คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นมาเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โดยใช้ข้อมูลจากสถิติและความน่าจะเป็นไปได้ในการหาตัวเลข โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง โอเคครับ ขออภัยด้วยนะครับ ช่วงนี้ไม่มีเวลานะครับ ตอนนี้ก็ฝนตกหนักด้วยนะครับ ยังไงก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ เพื่อนๆและสมาชิกนะ ระวังจะไม่สบายกัน โอเค เดี๋ยวเรามาดู 2 ตัวล่างกันนะครับ เมื่องวดที่แล้วที่เราสรุปกันไป นะครับ มันก็ไม่เข้านะ ออก79 เลขที่เรา เก่งๆเอาไว้ก็คือต้องมี2กับ27นะครับ ตรงไหนที่มี2ตรงไหนที่มี7นะครับ เราก็เล็งไปตรงนั้นก็ได้17กับ27ปรากฏว่าออก79นะครับ9เราไม่มีนะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพื่อนๆก็ต้องใช้ วิจารณญาณพิจารณากันเอาเองนะ อย่างน้อยมันก็มีตัวหนึ่งนะที่ว่ามันเข้า เดี๋ยวงวดต่อไปยังไงถ้า มันมีเลขมาลักษณะแบบนี้ก็ ให้เพื่อนๆนำเอาไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเข้ากับเลขของเพื่อนๆและสมาชิกได้เลยนะ โอเค รู้สึกว่ามันจะมัวหรือเปล่าครับ หรือว่ายังไงเอ่ย ต้องขออภัยด้วยนะเดี๋ยวผมดูก่อนนะ หรือว่า แว่นผมไม่ค่อยดีหรือไงก็ไม่รู้นะแลมันมัว มัวหรือไม่มัวไงก็ บอกด้วยนะครับ จะแนะนำไปปรับปรุงแก้ไขนะครับผม อ่ะโอเคครับ เดี๋ยวยังไงสูตรนี่ผมก็คงจะไม่บอกละเอียดนะ ผมจะบอกคร่าวๆนะครับ แล้วยังไงถ้าผมมีเวลา ผมก็จะลงแบบละเอียด ให้ดูก็แล้วกันนะ เอาเป็นว่า2ตัวล่างนะครับ มันจะประกอบไปด้วยทั้งหมด12สูตรด้วยกันนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับผมเช็ดแว่นก่อนนะครับ รู้สึกว่า ผมดูแล้วมัน มัวๆนะครับ นิดนึงนะ โอเคครับ ทั้งหมด12สูตรด้วยกัน ทั้งหมด12สูตร นะครับ ทั้งหมดมี12สูตรนะครับผมก็ได้หาเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ลงข้อมูลเอาไว้ทั้งหมดเรียบร้อยแล้วทั้งหมด12สูตรด้วยกัน นะครับ โอเคนะทั้งหมดก็12สูตร แต่ผมจะไม่อธิบายสูตรนะครับเพราะว่าคลิปมันจะยาวนะครับ ทั้งหมด12สูตรผมก็ได้จดลง ข้อมูลลงมาเรียบร้อยแล้วนะครับ1ถึง12ข้อมูลที่ลงก็เป็นข้อมูลจริงนะครับ ไม่ได้เมคขึ้นมาไม่ได้ทำขึ้นมานะครับคำนวณไปตามสูตรนะครับ โอเคนะ สำหรับ สูตรที่2นี่ยังไม่พลาดเลยนะยังไงผมจะเอาเป็นหลักนะครับ2ตัวมา1ตัว งวดนี้ได้8กับ7นะครับได้8ได้8กับ7เหมือนงวดที่แล้วนะ ที่ออก79เห็นไหมครับยังไม่พลาดเลยนะ แล้วก็มี สูตรที่3นี่ก็ยังไม่พลาดนะมี3กับ2อันนี้ให้ดูคร่าวๆนะครับ โอเคแล้วคราวนี้เราก็เอาข้อมูลที่ได้ทั้งหมด เอามาลง นะครับ เอามาลงตามช่อง โอเคก็จะได้ตามนี้นะครับ นะครับ9 8 8 7 3 2 5 4นะก็ไล่มา8 9 7 8 2 3 3 4 5ก็ไล่ลงมานะครับทั้งหมดมันก็จะเป็นทั้งหมด12สูตรด้วยกัน ทั้งหมด12สูตร จับ คู่กันแล้วนะ มันจะได้ตามนี้นะครับผมขออภัยด้วยนะครับ ผมดูแล้วมันเหมือนมัวๆนะเพราะว่าทำตอนกลางคืนมันผมว่าแสงมันไม่พอขออภัยจริงๆนะครับเพื่อนๆและสมาชิกนะ มันเหมือนมัวๆนะครับ มาดูกันนะครับมันจะแบ่งเป็นทั้งหมด1 2 3 4 กลุ่มด้วยกันนะครับกลุ่มแรกก็คือ1 2 3เลขที่อยู่ตรงกลางก็คือ2กลุ่มที่2คือ3 4 5เห็นไหมครับ ก็คือ 4 อยู่ตรงกลาง และกลุ่มที่3นะครับก็คือ 7 8 9 8 อยู่ตรงกลางนะครับแล้วก็ 8 9 0 9 อยู่ตรงกลาง นะครับมันจะได้ทั้งหมด 4 กลุ่มด้วยกันนะครับแต่ละกลุ่มก็จะได้ตามนี้ก็ที่ผมได้วงนะครับ1 2 3 2 อยู่ตรงกลาง3 4 5 4 อยู่ตรงกลาง7 8 9 8 อยู่ตรงกลางแล้วก็8 9 0 9 อยู่ตรงกลางนะครับ สรุปออกมาก็คือ 2 4 2 8 2 9 ตามนี้นะแล้วก็4 8 4 9 ก็จะได้ทั้งหมด5ตัว เพื่อนๆก็ลอง พิจารณากันดูนะ ว่า มันเป็นไปได้ไหมความน่าจะเป็นนะหรือยังอยู่หรือว่าอย่างน้อยมันก็ ต้องมีสักตัวหนึ่งนะ ที่ผมได้บอกเมื่อสักครู่นี้เดี๋ยวก่อนนั้นที่ไม่ผิดเลยก็คือ8นะครับ8 8กับ7 3กับ2นี่นะยังไม่พลาดเลยนะ เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้น ตรงนี้ก็ได้8ตรงไหนที่มี8ตรงไหนที่มี เห็นไหมครับ2นะ2 2กับ8นี่น่าสนใจนะครับ2 8เพื่อนๆก็พิจารณากันเองนะครับ ผมก็ต้องขออภัยแล้วกันขออภัยนะครับ ก็ผิดถูกก็ว่ากันไปตามสูตรนะครับ แต่ผมจะให้ไปดูย้อนหลังนิดนึงนะครับเพื่อว่าเพื่อนๆจะได้เป็นแนวทางในการคิดนะครับมาดูกัน ผมจะย้อนให้ดูนะ เอางวดที่ออก29นะครับเรามาย้อน นิดนึงนะครับเพราะว่าห่างหายกันไปนานนะครับ เห็นไหมครับ1 2 3เลขที่อยู่ตรงกลางคือ2นะครับอันนี้ได้เป็น2 2กลุ่มนะครับแล้วก็8 9 0 9อยู่ตรงกลางเห็นไหมครับได้29เห็นไหมครับออก29แต่เลขที่ได้ไม่ได้ปักหลักนะครับยังไงเพื่อนๆสมาชิกก็เอาไปปักหลักกันเองนะครับงวดที่ออก70เห็นไหมครับได้9 0 1 0อยู่ตรงกลาง6 7 8 7อยู่ตรงกลางเห็นไหมครับเยอะมากเลยนะครับเลขออก70เห็นไหมครับ ต่อมาครับ งวดที่ออก69ก็แบ่งเป็น2เซต เห็นไหมครับ5 6 7 6อยู่ตรงกลาง8 9 0 9อยู่ตรงกลางมันก็ออก69ตามนี้เลยนะ งวดที่ออก23งวดนี้ก็จะแปลกมานิดนึงนะมันได้1 2 3 1 2 3 4เรียงกันเลยแต่แบ่งเป็นโซนก็จะได้เป็น1 2 3 2อยู่ตรงกลางนะแล้วก็2 3 4 3อยู่ตรงกลางก็ได้2 3นะครับ งวดที่แล้วนะงวดที่แล้วนี่รู้สึกว่า มันแบ่ง จะได้ละ1 1 1โซนนั่น1มี0 1 2ก็1แล้วก็1 2 3ก็เป็นอีกเซตหนึ่งก็เป็น2เซตนะ2เซต แล้วก็มี7มี6มี7มี8ทั้งหมด5เซตด้วยกันนะครับเลขที่สรุปมา1 6 1 7 1 8เห็นไหมครับ2 6 2 7 2 8 6 8เลขที่เราเก็งไว้ตรงไหนที่มี2มี7นะครับก็เป็น1 7 2 7มันออก7 9ก็ไม่น่าเชื่อนะเพราะว่าสถิติมีแค่ สูตรเดียวเท่านั้นนะ8 9มันเอา9มานะก็ถือว่าโชคไม่ดีนะครับ ไม่น่าเชื่อนะแค่9ตัวเดียวแท้ๆนะเอามานะฮะ เลขมันออก9โอเคครับ เห็นไหมครับงวดนี้มันก็ได้แบ่งเป็นโซน ที่ผมได้ทำให้ดูเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็ลองพิจารณาดูกันนะว่ามันน่าจะเป็นตัวไหนลองเอาไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขนะครับผมก็มีหน้าที่แบ่งปัน แนวทางให้กับเพื่อนๆและสมาชิกนะครับไม่มีอะไรทั้งนั้นแอบแฝงนะครับมีแต่ให้เท่านั้นไม่มีอะไรนะ สุดท้ายนี้ขอให้เพื่อนๆและสมาชิกโชคดีทุกๆท่าน สวัสดีครับ